สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองกันเช่นเคยนะคะ คันนี้เป็นรถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ แคปเปิดได้ค่ะ Toyota Hilux Vigo นะคะ ตัว Smart Cab ปี 09 เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่อง 2.7G เบนซินแก๊สนะคะ ติดแก๊ส LPG ค่ะ แคปเปิดได้กว้างๆนะคะ รถพร้อมขับได้เลยนะคะ เป็นรถบ้านลำดับที่ 2 ค่ะ เลขไมล์ 210,000 โลค่ะทุกท่าน อัตราการเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใช้งานได้ 2 ระบบนะคะ ภายในเป็นเบาะสีเบจจากโรงงานค่ะ ดูสะอาดตานะคะ แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ช่วงล่างไม่เป็นสนิมค่ะ เจ้าของรักษากันเป็นอย่างดีนะคะทุกท่าน สภาพดูดีอยู่เลยนะคะ 169,000 บาทค่ะ ราคาเงินสด 2.7 เบนซิน LPG นะคะ เชื้อเพลิง 2 ระบบค่ะ สนใจนัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองณ ซอยนวมินทร์ 74 มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ สนใจเน็ตโทรและไปดูด้วยตนเองค่ะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ท่านได้รับชมเท่านั้น ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ